สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการสรุปหนังสือ Breaking the Habit of Being Yourself หรือทลายนิสัยเก่าเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ ผลงานของดร.โจ ดิสเพนซ่า EP ที่ 8 บทที่ 3 ตอนสุดท้าย ความรู้สึกที่จดจำได้ จำกัดการแก้ไขอดีตที่ผ่านมา ตามคำนิยามแล้ว อารมณ์คือผลผลิตที่เกิดจากประสบการณ์ชีวิตของเราในอดีต ในตอนที่คุณกำลังมีประสบการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง สมองจะได้รับข้อมูลที่รวบรวมมาจากภายนอก ผ่านทางระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 และเซลล์ประสาทจะเริ่มสร้างการโยงใยให้กลายเป็นโครงข่ายในสมอง อันเป็นรูปแบบเฉพาะที่สะท้อนต่อเหตุการณ์ภายนอกที่เกิดขึ้นนั้น เมื่อการเชื่อมเสร็จสิ้น สมองจะหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าอารมณ์หรือความรู้สึกออกมา เมื่อสารเคมีเริ่มไหลบ่าในกระแสเลือด คุณจะเริ่มสังเกตตัวเองได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นภายใน เพราะความคิดและความรู้สึกของคุณต่างไปจากเดิม เช่นนั้น คุณจึงหันมาใส่ใจต่อใคร หรืออะไรก็ตามจากสภาพแวดล้อมภายนอก ที่เป็นต้นเหตุของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เมื่อสามารถระบุได้ว่าอะไรจากภายนอกเป็นตัวส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายใน เหตุการณ์นั้นและสิ่งนั้นจะถูกเรียกว่าความทรงจำ มันคือการถอดรหัสข้อมูลจากสภาพแวดล้อมไปสู่ร่างกายและสมอง ทางระบบประสาทและทางเคมี ดังนั้นคุณจึงสามารถจดจำประสบการณ์นั้นได้ดียิ่งขึ้น เมื่อคุณสามารถระบุได้ว่าเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นจะทำให้คุณรู้สึกยังไงบ้าง ดังที่ความรู้สึกและอารมณ์ คือการบันทึกด้วยสารเคมีของประสบการณ์จากในอดีต เช่น ตอนที่เจ้านายเรียกคุณเข้ามาในห้องเพื่อตำหนิ คุณสังเกตได้ทันทีว่าหน้าของเขาแดงก่ำ ท่าทางขัดเคือง พูดจาโผงผาง ขณะที่คุณได้กลิ่นกระเทียมโชยมาจากลมหายใจของเขา เขากล่าวหาว่าคุณเตะตัดขาเขาต่อหน้าต่อตาคนอื่น และบอกว่าเขาอุตส่าห์เลื่อนตำแหน่งให้คุณด้วยตัวเองแท้ๆ เวลานั้นคุณจะรู้สึกกระวนกระวาย แข้งขาอ่อน กระสับกระส่าย และหัวใจเต้นแทบทะลุออกมานอกอก คุณกำลังรู้สึกกลัว รู้สึกถูกหักหลัง พร้อมๆกับการโกรธด้วย ข้อมูลที่เกิดขึ้นกับประสาททั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการได้กลิ่น การมองเห็น ความรู้สึก และการได้ยิน ได้เปลี่ยนแปลงสภาวะภายในของคุณ คุณกำลังเชื่อมโยงประสบการณ์จากภายนอก เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกอยู่ภายในและอารมณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างการเดินทางกลับบ้าน คุณเฝ้าคิดถึงมันอีกหลายครั้ง ทุกครั้งที่ทำแบบนั้น คุณกำลังตอกย้ำต่อข้อกล่าวหา คุณเห็นสีหน้าสีตาของหัวหน้า คำพูดของเขา วิธีการที่เขาตะโกนใส่คุณ กระทั่งกลิ่นของเขาเป็นยังไงในความคิด คุณเกิดความรู้สึกกลัวและโกรธขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากร่างกายของคุณกำลังผลิตสารเคมีแบบเดิมๆในสมองและในร่างกาย คุณจึงรู้สึกราวกับว่ากำลังประจันหน้ากับเขาอีกครั้ง เพราะร่างกายของคุณหลงเชื่อไปว่ามันกำลังมีประสบการณ์นั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้เท่ากับคุณได้สร้างเงื่อนไขให้ร่างกายใช้ชีวิตจากอดีตได้สำเร็จแล้ว ร่างกายของคุณไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไร มันคือผู้รับใช้ผู้ซื่อสัตย์ที่รับคำสั่งจากจิตสำนึกของคุณอยู่ตลอด ร่างกายที่ใสซื่อจนไม่รู้ความแตกต่างระหว่างอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงจากโลกภายนอก หรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณมโนขึ้นมาจากโลกภายใน สำหรับร่างกายแล้ว มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากความคิดและความรู้สึกทรยศกับคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆ เจ้านายคนเดิมจะโผล่มาในใจของคุณวันแล้ววันเล่า สมองผลิตสารเคมีแบบเดิมๆที่คอยมาหลอกคุณว่าคุณยังคงอยู่ในอดีตวันแล้ววันเล่า จนร่างกายก็เชื่อว่ามันยังคงอยู่ที่เดิมในอดีต ซึ่งอาจพูดได้ว่าร่างกายได้แปลสภาพกลายเป็นความทรงจำของอดีตเรียบร้อยแล้ว หากความรู้สึกจากความทรงจำนี้หลอกให้คุณคิดไปตลอดหลายปี เท่ากับร่างกายได้ใช้ชีวิตในอดีตตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ 52 สัปดาห์ต่อปี ที่สุดแล้วร่างกายก็จะถูกฝังอยู่ในอดีต การสร้างอารมณ์แบบเดิมซ้ำๆส่งผลให้คุณไม่สามารถคิดหรือใช้เหตุผลให้เหนือกว่าอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้เลย เพราะความรู้สึกคือบันทึกของประสบการณ์ก่อนหน้า การที่คุณเอาแต่คิดอยู่ในอดีตตามหลักควอนตัมมันหมายความว่าคุณกำลังสร้างเหตุการณ์ในอดีตให้เกิดมากขึ้นไปอีก ถามว่าแล้วทำไมผู้คนส่วนใหญ่ถึงใช้ชีวิตอยู่แต่ในอดีตและต่อต้านการใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตใหม่กันล่ะ คำตอบก็คือเพราะร่างกายคุ้นเคยและจดจำสารเคมีที่เป็นตัวบันทึกประสบการณ์ที่ยึดโยงกับอารมณ์เหล่านั้นได้เป็นอย่างดี พูดง่ายๆว่าเราเสพติดความรู้สึกที่คุ้นเคยนั่นเอง ดังนั้นหากเราต้องการมองไปยังอนาคตและฝันถึงสิ่งใหม่ๆร่างกายย่อมต่อต้านการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้เป็นธรรมดา คนจำนวนมากจึงประสบความลำบากต่อการสร้างโชคชะตาใหม่ของตัวเอง อีกทั้งยังพบว่าตัวเองไม่อาจเอาชนะความทรงจำในอดีตได้เลย แม้กระทั่งเราอาจโหยหาการผจญภัยที่ไม่คุ้นเคย และฝันถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆในอนาคต เราก็เหมือนยังคงถูกบังคับให้หวนกลับสู่อดีตอยู่ร่ำไป ที่จริงแล้วอารมณ์และความรู้สึกไม่ใช่สิ่งเลวร้าย มันเป็นเพียงผลผลิตจากประสบการณ์เท่านั้น แต่ถ้าเราเอาแต่คิดเรื่องเดิมๆซ้ำ ย่อมไม่มีทางที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่ได้เลย เช่น คุณอาจเคยพบใครสักคนที่เอาแต่พูดถึงอดีตอันหอมหวาน ที่จริงแล้วความหมายในที่เขาพูดก็คือ ไม่มีอะไรใหม่เกิดขึ้นกับฉัน จนไปกระตุ้นความรู้สึกใหม่ได้เลย ดังนั้นฉันจึงเอาแต่พาตัวเองกลับคืนสู่อดีตอันรุ่งเรืองของตัวเองเท่านั้น หากเรามีความเชื่อว่า ความคิดสามารถพาไปหาชะตาชีวิตใหม่ได้ ดังนั้นในฐานะของการเป็นผู้สร้างชีวิตตัวเอง เราคงไม่ได้ไปไหนไกล นอกเสียจากแค่พาตัวเองเดินเป็นวงกลมเท่านั้น การควบคุมสภาพแวดล้อมภายใน ความเชื่อโบราณที่เกี่ยวกับยีน ถึงจุดนี้คุณคงได้เห็นแล้วว่า หากต้องการทลายนิสัยเก่าของตัวเอง การเอาชนะความคิดและความรู้สึกของร่างกายที่เกิดขึ้น ย่อมเป็นสิ่งที่จำเป็น และการทลายนิสัยเก่านั้น มีแง่มุมที่สำคัญคาบเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเช่นกัน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าสิ่งที่เราส่วนใหญ่ต้องการที่จะเปลี่ยน สุขภาพย่อมมาเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอน เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงสุขภาพ มีความเชื่อเก่าๆที่เราควรตรวจสอบและขจัดให้หมดสิ้นไป ความเชื่อผิดๆที่ว่า ยีนและพันธุกรรมที่บกพร่องเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนั่นเอง ต่อไปเราจะมาดูและทำความเข้าใจวิทยาศาสตร์ที่อาจใหม่สำหรับบางคนที่เรียกว่า Epigenetics หรือการควบคุมของยีนจากภายนอกเซลล์กันนะครับ หรือถ้าจะเรียกให้ถูก มันคือการศึกษาความเปลี่ยนแปลงในการทำงานของยีนที่เกิดขึ้น โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทาง DNA นั่นเอง เหมือนกับว่าเราสามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ให้เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง คนเราสามารถควบคุมส่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตตัวเองได้ ทั้งที่เมื่อก่อนเคยคิดกันทั่วไปว่าเป็นชะตากรรมของยีนเพียงแค่อย่างเดียว ก่อนหน้านี้เรานักวิทยาศาสตร์เคยประกาศว่า ยีนของเราเป็นสิ่งที่รับผิดชอบต่อเกือบทุกโรค แต่เมื่อราวๆ 20 ปีที่ผ่านมา สังคมนักวิทยาศาสตร์ได้บอกว่าพวกเขาคิดผิดไปแล้ว ที่จริงมีตัวการอื่นที่ทำหน้าที่เปิดและปิดการทำงานของยีนเฉพาะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักอันก่อให้เกิดโรคนั่นเอง ปัจจุบันนี้เราได้รู้แล้วว่ามีอัตราที่น้อยกว่า 5% ของทุกโรคที่เกิดขึ้นจากการบกพร่องของยีนเพียงแค่อย่างเดียว ขณะที่ประมาณ 95% ของทุกอาการป่วยนั้นเกี่ยวข้องกับรูปแบบการใช้ชีวิต ความเครียดเรื้อรัง และสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ แต่ปัจจัยจากสภาพแวดล้อมภายนอกก็ยังเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้น เช่นที่อาจพบได้บ่อยๆว่า คนสองคนแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษแบบเดียวกันเป๊ะ แต่มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ป่วย ขณะที่อีกคนกลับเป็นปกติ บางคนที่มีภาวะบุคลิกภาพหลากหลาย อาจมีหนึ่งบุคลิกภาพที่แสดงอาการแพ้บางอย่าง ขณะที่บางบุคลิกภาพที่อยู่ในร่างเดียวกันแท้ๆ กลับมีภูมิต้านทานต่อแอนติเจนหรือตัวกระตุ้นแบบเดียวกัน อีกคำถามหนึ่งก็คือทำไมผู้ให้บริการทางสาธารณสุขที่ต้องใกล้ชิดกับโรคทุกๆวัน จึงมีบางคนที่ไม่เคยเจ็บป่วยเลย ทั้งยังมีกรณีศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษรมากมายระบุว่า แฝดเหมือนมีประสบการณ์ทางสุขภาพและอายุขัยที่ไม่เหมือนกันเลย แม้ทั้งสองคนจะพักอาศัยที่เดียวกัน อยู่ในครอบครัวเดียวกัน แต่อาการป่วยมักเกิดขึ้นแค่คนเดียว ไม่ใช่ทั้งสองคน กลายเป็นว่ายีนเดียวกันแท้ๆ แต่ผลลัพธ์ของชีวิตกลับต่างกัน จากเคสทั้งหมดนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่า คนคนหนึ่งจะยังคงมีสุขภาพดีนั้น เป็นผลมาจากภาวะภายในที่สอดคล้อง สมดุล ที่แม้ว่าเขาหรือเธอจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ แต่โลกภายนอกไม่อาจทำอะไรกับการแสดงออกของยีนได้ จนไม่อาจส่งสัญญาณที่ก่อโรคแต่อย่างใด เป็นเรื่องจริงที่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกส่งอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมภายใน แต่จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงสภาวะภายใน เราจะสามารถเอาชนะผลกระทบที่เกิดจากความเครียด หรือสภาพแวดล้อมอันเป็นพิษ เพื่อที่ยีนบางตัวจะได้ถูกเปิดการทำงานได้ แน่นอนเราอาจไม่สามารถควบคุมความเป็นไปในโลกภายนอกได้ก็จริง แต่เราย่อมมีทางเลือกในการควบคุมสภาพแวดล้อมภายในได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย ต่อไปเรามาพูดกันเรื่อง ยีน ความทรงจำของสิ่งแวดล้อมในอดีต เพื่ออธิบายวิธีการควบคุมสิ่งแวดล้อมภายใน ผมจำต้องใช้การอธิบายธรรมชาติของยีนก่อนสักเล็กน้อยนะครับ ยีนนั้นมีการแสดงออกในร่างกาย เพื่อให้เซลล์ทำการสร้างโปรตีนในแบบที่เจาะจง เป็นเสมือนการสร้างแม่พิมพ์ของชีวิต ร่างกายคือโรงงานผลิตโปรตีน เซลล์กล้ามเนื้อสร้างโปรตีนกล้ามเนื้อที่เรียกว่าแอคตินและไมโอซิน เซลล์ผิวหนังสร้างโปรตีนผิวหนังเรียกว่าคอลลาเจนและอิลาสติน และเซลล์กระเพาะอาหารสร้างโปรตีนกระเพาะอาหารที่เรียกว่าเอนไซม์ เซลล์ส่วนใหญ่ในร่างกายสร้างโปรตีน และยีนเป็นวิธีที่เราสร้างมันขึ้นมา เราแสดงออกซึ่งยีนเฉพาะผ่านเซลล์เพื่อสร้างแต่ละโปรตีน วิธีการที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ปรับตัวให้เข้ากับสภาวะต่างๆในสภาพแวดล้อม นั่นคือการดัดแปลงพันธุกรรมอย่างค่อยเป็นค่อยไป เช่น เมื่อสิ่งมีชีวิตเผชิญสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก อย่างอุณหภูมิแบบสุดขั้ว นักล่าที่อันตราย เหยื่อที่วิ่งหนีได้เร็ว สายลมที่พัดแรง สายน้ำเชี่ยวกราก และอื่นๆ พวกมันจึงถูกบังคับให้ปรับตัวเพื่อความอยู่รอด พวกมันจะเริ่มทำการบันทึกประสบการณ์ดังกล่าว ด้วยการเชื่อมโยงเครือข่ายในสมอง กับจดจำอารมณ์ไว้ในร่างกาย แล้วค่อยๆเปลี่ยนไปทีละนิดทีละหน่อย หากสิงโตวิ่งตามเหยื่อที่วิ่งหนีมันได้ไกลลิบ มันจะจดจำประสบการณ์นี้ไว้ และส่งต่อไปยังสิงโตรุ่นต่อๆไป ที่จะพัฒนาขาที่ยาวขึ้น เขี้ยวที่แหลมขึ้น หรือหัวใจที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ทุกการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นผลมาจากการสร้างโปรตีนเพื่อใช้ดัดแปลงร่างกายให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม คุณจะพบเห็นการปรับตัวของสัตว์ที่น่าทึ่งได้มากมายบนโลกใบนี้ ต่อไปเรามาพูดกันถึง Epigenetics แนะนำให้เราส่งสัญญาณไปที่ยีนเพื่อเขียนอนาคตขึ้นมาใหม่ ยีนของเราเปลี่ยนแปลงได้ไม่ต่างไปจากสมอง มีการศึกษาล่าสุดค้นพบแล้วว่า ยีนที่แตกต่างกันจะทำงานในเวลาที่ต่างกัน พวกมันยืดหยุ่นและได้รับอิทธิพลอยู่เสมอ มียีนบางประเภทที่ขึ้นตรงต่อประสบการณ์ พวกมันจะทำงานเมื่อมีการเติบโต การเยียวยาหรือการเรียนรู้ มียีนที่ขึ้นตรงกับสภาวะทางพฤติกรรม ที่ได้รับอิทธิพลมาจากความเครียด การถูกกระตุ้นทางอารมณ์และความฝัน Epigenetics มีความหมายว่าเหนือกว่าพันธุกรรม มันคือศาสตร์ที่ศึกษาว่าสภาพแวดล้อมควบคุมกิจกรรมของยีนได้ยังไงบ้าง Epigenetics ต่อต้านโมเดลดั้งเดิมของยีนที่ว่า DNA เป็นตัวที่คอยควบคุมทุกชีวิต และทุกการแสดงออกของยีนที่เกิดขึ้นในเซลล์ของเรา ความเข้าใจในแบบเก่าสาปส่งให้เราไปสู่อนาคตของเราที่คาดการได้ว่าจะต้องตกเป็นเหยื่อทางพันธุกรรม ราวกับว่าทุกอย่างได้ถูกกำหนดไว้อย่างแน่นอนแล้ว ทั้งที่ความเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงที่เหนือกว่าพันธุกรรม สามารถส่งผ่านไปยังคนรุ่นต่อไปได้ ว่าแต่เราจะส่งต่อไปได้ยังไง หากรหัส DNA ยังคงเป็นแบบเดิม การอธิบายทางวิทยาศาสตร์นั้นซับซ้อนมาก แต่เราจะใช้การเปรียบเปรยกันแทน หากเปรียบลำดับของยีนเป็นเสมือนพิมพ์เขียว จินตนาการว่าเป็นพิมพ์เขียวของบ้านคุณ จากนั้นคุณนำมาสแกนใส่คอมพิวเตอร์ และใช้โปรแกรม Photoshop เพื่อเปลี่ยนสิ่งที่ปรากฏในจอ คุณอาจเปลี่ยนคุณลักษณะบางอย่างโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนภาพรวม เช่น คุณอาจเปลี่ยนสีสัน เปลี่ยนขนาดและเปลี่ยนวัสดุบางอย่าง คนเป็นพันๆคน เปรียบได้กับตัวแปรในสภาพแวดล้อม สามารถสร้างภาพที่แตกต่างกันได้ แต่ทั้งหมดต่างก็เป็นการแสดงออกของพิมพ์เขียวอันเดิมเท่านั้น กระบวนทัศน์ของ Epigenetics ได้เปิดเผยว่าเราสามารถเปิดการทำงานกิจกรรมของยีนได้อย่างเป็นอิสระ ยีนนั้นเปิดการทำงานด้วยสัญญาณที่มาจากสารเคมี และแสดงออกด้วยการสร้างโปรตีนในแบบจำเพาะ แค่เปลี่ยนแปลงความคิด ความรู้สึก การตอบสนองทางอารมณ์ และพฤติกรรม เช่น เลือกการสร้างรูปแบบใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดีขึ้น อันเกี่ยวข้องกับสารอาหารและระดับของความเครียด เท่ากับว่าเราส่งสัญญาณใหม่ให้แก่เซลล์ เพื่อให้มันสร้างโปรตีนใหม่ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนพิมพ์เขียวของยีนเลย ขณะที่รหัสของยีนยังคงเดิม แต่เมื่อเซลล์ได้เปิดการทำงานแบบใหม่ ด้วยข้อมูลใหม่ เท่ากับเราสร้างตัวแปรที่ต่างออกไปเป็นพันด้วยยีนเดิม นั่นคือเราได้ส่งสัญญาณให้ยีนสร้างอนาคตใหม่ให้แก่เรานั่นเอง เช่นเดียวกับบางพื้นที่ในสมองที่มีการเชื่อมต่ออย่างหนาแน่น ยีนเองก็ไม่ต่างกัน ลำดับของยีนบางตัวก็เปิดการทำงานได้ง่าย ขณะที่บางตัวก็เปิดการทำงานได้ยากกว่า อาจเพราะมันอยู่กับเรามานานมากแล้วก็ได้ การทำให้ยีนบางประเภทเปิดและปิดการทำงานบางอย่าง คือคุณต้องไม่อยู่ในโลกของความคิดในแง่ลบ เพราะเมื่อคุณเกิดความคิดลบใดๆก็ตาม มันจะเกิดสารเคมีที่เราได้พูดไปแล้ว เป็นตัวที่สามารถก่อให้เกิดโรคบางอย่างได้ อารมณ์ที่ตึงเครียดที่คุณจะได้เรียนรู้ต่อไป เป็นตัวกระตุ้นให้ยีนทำงาน และทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ ทำให้คุณป่วยได้ด้วย เมื่อเราคิดแบบเดิมก็จะรู้สึกแบบเดิม เป็นการจดจำสภาวะในการเป็นเกือบตลอดชีวิต สารเคมีแบบเดิมก็จะไปกระตุ้นยีนแบบเดิม และสร้างโปรตีนแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อทำไป 10 ปี 20 ปี ยีนก็จะเสื่อมสภาพและเริ่มสร้างโปรตีนคุณภาพต่ำให้แก่คุณแทน หมายถึงอะไรน่ะเหรอครับ ลองคิดถึงอายุขัยของเราดู ผิวหนังของเราที่เหี่ยวย่นก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะคอลลาเจนและอิลาสตินถูกสร้างขึ้นมาจากโปรตีนที่คุณภาพต่ำลง ไหนจะกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงลดลง เพราะแอคตินและไมโอซินก็คือโปรตีน ผลของความเครียดและนิสัยที่เป็นความโกรธ ความกลัว ความเศร้าและอื่นๆ ทำให้ DNA และเปปไทด์ที่สร้างโปรตีนเริ่มทำงานผิดปกติ หากเรายังรื้อฟื้นอารมณ์ที่เป็นความทรงจำจากอดีตไปเรื่อยๆ เราก็มุ่งหน้าไปสู่ปลายทางที่คาดการได้ เนื่องจากร่างกายก็จะสร้างยีนแบบเดิมไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่เรายังคิดและรู้สึกแบบเดิมอยู่ร่ำไป ในเมื่อวิทยาศาสตร์บอกว่าปัจจัยภายนอกเป็นตัวส่งสัญญาณให้กับยีนเพื่อวิวัฒนาการได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย นั่นจะหมายความว่าเราจะไม่ได้รับข้อมูลใหม่ๆ จะจมอยู่แต่ในความคิดเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆ หรือความรู้สึกเดิมๆไปตลอดเลยหรือไม่ ไม่จำเป็นหรอกครับ เพราะนั่นคือตอนที่โมเดลของควอนตัมเข้ามาช่วยในการอธิบายว่า เราสามารถส่งสัญญาณให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงอารมณ์ และเริ่มกระบวนการเปลี่ยนแปลงของยีนได้ โดยไม่จำเป็นต้องเกิดประสบการณ์ในโลกความเป็นจริงภายนอกเลยด้วยซ้ำ เราไม่ต้องรอให้ถูกลอตเตอรี่ชนะการแข่งขัน หรือได้เลื่อนตำแหน่งจริงๆ เพื่อที่จะได้รับอารมณ์ของเหตุการณ์เหล่านั้น จำได้ไหมครับ ว่าเราสามารถสร้างอารมณ์ได้ด้วยการใช้ความคิดแค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เราสามารถมีประสบการณ์ของความสุข ความเบิกบาน การซาบซึ้งล่วงหน้าก่อนเหตุการณ์จริง จนร่างกายของเราเชื่อว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ ผลที่ตามมาก็คือ เราได้ส่งสัญญาณให้ยีนของเราสร้างโปรตีนใหม่ล่วงหน้า สภาพแวดล้อมในปัจจุบันนั่นเอง คำถามที่ว่า สภาวะทางจิตใจที่ยกระดับ สามารถสร้างการแสดงออกของยีนที่สุขภาพดีขึ้นได้จริงไหม ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของการที่เราส่งสัญญาณไปที่ยีนใหม่ในแบบใหม่ล่วงหน้าเหตุการณ์จริงนะครับ ในญี่ปุ่นมีการศึกษาว่าสภาวะทางจิตใจส่งผลอะไรต่อโรคได้บ้าง โดยให้คนป่วยเบาหวานประเภทที่ 2 ที่จำเป็นต้องใช้การกิน หรือไม่ก็ฉีดอินซูลินทุกคน แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม การฉีดอินซูลินนั้นเป็นการเคลื่อนย้ายน้ำตาลกลูโคสเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในกระแสเลือด และพาน้ำตาลไปเก็บไว้ในเซลล์เพื่อให้มันใช้เป็นพลังงาน ทั้งสองกลุ่มถูกแจ้งให้อดอาหารเพื่อให้ระดับน้ำตาลคงที่ เป็นการสร้างค่าพื้นฐานไว้ก่อน ต่อมากลุ่มหนึ่งได้ถูกพาไปดูรายการตลกเป็นเวลา1 ชั่วโมง ขณะที่อีกกลุ่มได้ไปชมการบรรยายที่น่าเบื่อแทน จากนั้นทั้งสองกลุ่มก็ได้มาทานอาหารมื้ออร่อย แล้วทั้งหมดก็ถูกนำไปตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอีกรอบ ผลที่ได้นั้นมีความต่างกันอย่างมีนัยยะ โดยเฉลี่ยแล้ว กลุ่มที่ได้ฟังบรรยายน่าเบื่อนั้น ระดับน้ำตาลเพิ่มขึ้นไปถึง 123 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ซึ่งสูงมากพอที่พวกเขาจำต้องได้รับอินซูลินเพื่อให้หลุดจากโซนอันตราย ขณะที่อีกกลุ่มได้หัวเราะเป็นเวลา1 ชั่วโมง ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นประมาณครึ่งหนึ่งของกลุ่มแรก หรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากค่าพื้นฐาน ในตอนแรกนักวิจัยคิดว่ากลุ่มที่ระดับน้ำตาลเพิ่มไม่มาก เป็นผลที่มาจากการหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลม และช่องท้องระหว่างที่พวกเขาหัวเราะ เขาให้เหตุผลว่าเมื่อกล้ามเนื้อหดตัวลง มันจะต้องใช้พลังงาน และพลังงานที่ว่าก็คือกลูโคส แต่เขาก็ยังไปศึกษาเพิ่มเติม โดยได้ตรวจลำดับของยีนจนพบว่า ยีนเบาหวานได้เปลี่ยนการแสดงออกไปถึง 23 ตัว โดยเป็นผลมาจากการหัวเราะ เห็นได้ชัดว่าสภาวะทางจิตใจด้วยอารมณ์ใหม่ทำให้สมองส่งสัญญาณไปที่เซลล์ จนปลดปล่อยสารเคมีใหม่ภายในร่างกาย จนเปลี่ยนการแสดงออกของยีนไป ซึ่งบางครั้งก็เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด ในทางตรงข้าม คุณเคยได้ยินไหมว่า ใครบางคนที่เจอเรื่องสะเทือนใจอย่างรุนแรง พอวันรุ่งขึ้น ผมของคนคนนั้นก็ขาวโพลนไปทั้งศีรษะ นี่แหละครับ ตัวอย่างในการทำงานของยีน คุณได้เห็นแล้วว่า การที่เราซักซ้อมในจิตใจ โดยรับรู้ความรู้สึกก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง เพียงแต่คุณจำต้องทำไปซ้ำๆและต่อเนื่อง เท่ากับคุณได้เปลี่ยนวงจรในระบบประสาท และเกิดความเป็นไปได้ที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงยีนของตัวเอง เปลี่ยนสมองและเปลี่ยนร่างกายได้ในที่สุด จากมุมมองของควอนตัม เมื่อคุณฝึกซ้อมอนาคตของความเป็นจริง จนกระทั่งกายภาพของสมองคุณได้เปลี่ยนไป ราวกับเหตุการณ์ในอนาคตนั้นได้เกิดขึ้นจริงแล้ว และคุณมีอารมณ์ร่วมไปด้วยหลายต่อหลายครั้ง ร่างกายของคุณก็จะเปลี่ยนไป เพื่อสะท้อนกับประสบการณ์ที่มันเชื่อว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้ว รออีกไม่นาน เหตุการณ์ในโลกความเป็นจริงก็จะตามหาคุณจนพบ มันจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณอย่างไม่คาดคิด โดยไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันมาจากความสัมพันธ์ของจิตสำนึกในระดับสูง และมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณทำซ้ำแบบเดิมได้อีกครั้ง และอีกครั้ง เอาละครับ จบเนื้อหาในบทนี้แล้ว ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และกลับมาติดตามเนื้อหาได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ